นี่นะคะ เราลงรถมาแล้วนะคะทุกคน โอ้ย บรรยากาศสวยมากนะคะทุกคน ดู เอ้ย ข้างหลังมันก็สวยนะคะทุกคน สวยมากๆ จีคิดว่าเราต้องจะไปทางนู้นแน่เลย มันจะไปทางนู้นนะคะ ขึ้นไปบนนู้นนะคะ ขึ้นเขา จีคิดว่าต้องขึ้นเขาขึ้นไปบนนู้นนะคะ รอชมกันนะคะว่าจีจะพาไปไหนนะคะทุกคน อากาศก็ดีด้วยนะคะทุกคน อากาศดีมากๆ เดี๋ยวจีขอเอากระเป๋ากับเสื้อแขนยาวหน่อยนะคะ เป็นเสื้อร่มนะคะ กันลมนะคะ เผื่อ เพราะว่ามันยังมีลมเราอาจจะหนาวได้นะคะ ขอใส่เสื้อแขนยาวกับเอากระเป๋าหน่อยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ กราบสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่อง Arissara Channel นะคะ วันนี้จีก็ขอเปิดคลิปในรถนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ เราก็จะพาไปเที่ยวกันนะคะ จะพา FC จะพาทุกคนไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวที่สวยๆ งามๆ นะคะ จีก็ยังไม่เคยไปนะคะ เดี๋ยวรอชมกันว่า ที่ที่จีจะพาไปนั้นมันจะสวยแค่ไหนนะคะ ตอนนี้บรรยากาศสวยมากค่ะ ท้องฟ้าโปร่งแจ่มใสนะคะ แล้วเราไปดูกันนะว่ามันจะสวยแค่ไหนนะคะทุกคน ตอนนี้จีก็อยู่ในรถอยู่ ก็ขับรถออกมาได้สักพักใหญ่แล้วนะคะ ชั่วโมงกว่าๆ แล้วนะคะ เพราะว่าจากบ้านจีไปที่ที่จีจะพาไปนั้นประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆ เนาะ แต่ตอนนี้ก็ครึ่งทางแล้วนะคะทุกคน ครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวเราชมไปพร้อมๆ กันว่าที่เราจะไปนั้นมันจะสวยแค่ไหนนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมีนี่ คนพาเราไปก็มีคนนี้ค่ะ สามีนะคะ คนขับรถของเรานั่นเองที่จะพาเราไปนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ แดด โอ้โห แบบสุดยอดมากนะคะ แต่ไม่ใช่เหมือนแดดในที่เมืองไทยบ้านเรานะคะทุกคน <laughs> ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ถ้าแดดแบบนั้นจีก็คงจะไม่ออกไปไหนนะคะ เพราะว่าที่เมืองไทยก็แดดร้อนพออยู่แล้วนะคะทุกคน อ้าว ทำไมเราทำเสียงแบบนี้ <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปรอชมกันว่าที่ที่จีจะพาไปนั้นจะสวยแค่ไหน รอไปชมพร้อมๆ กันนะคะทุกคน ขับรถไปเรื่อยๆ ค่ะ
When you try your best but you don't succeed. When you get what you want but not what you need. When you feel so tired but you can't sleep. Stuck in reverse. And the tears come streaming down your face. When you lose something you can't replace. When you love
ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นเขาแล้วนะคะ ทุกคนขึ้นเขาได้สูงมากวิวก็สวยนะคะ ทุกคน ที่ที่เราจะมานะคะ รอชมนะคะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ทุกคน ดูบรรยากาศข้างทาง แค่สองข้างทางนี่ก็สวยแล้วค่ะ อะไรจะเวอร์ขนาดนี้นะคะ สวยมากๆ ดูข้างบนนู่นยังมี snow ด้วยนะคะขาวๆนู่นเห็นไหมคะ snow เห็นไหมคะขาวๆนู่น snow นะคะ หิมะนะคะ โอ้ย สวยบรรยากาศบนภูเขานะคะทุกคน I think he gonna park or no, I don't know what he doing.
So when we fucking run, you knob. See.
Oh, he gonna go this right. Yeah, okay. He just tell you, let you know where he go. โอ้พุ่นทุกคนขาวๆวู้เห็นบ่เป็นน้ำแข็งเป็นหิมะพี่น้องอุ้ยสวยมากทุกคนสวยมาก สวยจริงๆค่ะ สวยจริงๆ แล้วก็ตามข้างทางนะคะ จะมีเป็นจุดๆนะคะ ทุกคนนักท่องเที่ยวมาเยอะมากนะคะ แล้วก็จะมีรถจอดเต็มเลยนะคะ จีขับผ่านมาก็เห็นหลายจุดแล้วนะคะ ทุกคนที่มีนักท่องเที่ยวมากันเยอะแยะมากเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ นี่เราถึงแล้ว เราถึงจุดที่เรามาแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ เรามาถึงแล้วนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะ นี่ Welcome to what is it? <laughs> อ่านไม่ออกนะคะ อ่านออกแค่คำว่า welcome นะคะ <laughs> สวยมากๆทุกคน เดี๋ยวเราจะได้ไปข้างบนนู้นนะคะ นู่น เดี๋ยวเราจะได้ไปข้างบนนู้นกันนะคะ ทุกคน นู่น นู่นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปข้างบนนู้นกันนะคะ โอเค เราลงรถก่อนนะคะ ทุกคนจอดรถแล้วนะคะ เราจอดรถก่อนนะคะ ทุกคน เพราะว่าเรามาถึงแล้วนะคะ ทุกคน เราจะชมกันว่ามันจะสวยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราขอจอดรถลงรถก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันค่ะทุกคน ไปชมกันค่ะ นี่นะคะ เราลงรถมาแล้วนะคะ ทุกคน โอ้ย บรรยากาศสวยมากนะคะ ทุกคนดูข้างหลังนู้นก็สวยนะคะ ทุกคน สวยมากๆ จีคิดว่าเราต้องจะไปทางนู้นแน่เลย มันจะไปทางนู้นนะคะ ขึ้นไปบนนู้นนะคะ ขึ้นเขา จีคิดว่าต้องขึ้นเขาขึ้นไปบนนู้นนะคะ รอชมกันนะคะว่าจีจะพาไปไหนนะคะ ทุกคน อากาศก็ดีด้วยนะคะ ทุกคน อากาศดีมากๆ เดี๋ยวจีขอเอากระเป๋ากับเสื้อแขนยาวหน่อยนะคะ เป็นเสื้อร่มนะคะ กันลมนะคะ เผื่อเพราะว่ามันยังมีลมเราอาจจะหนาวได้นะคะ ขอใส่เสื้อแขนยาวกับเอากระเป๋าหน่อยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เดินมาแล้วนะคะ จากที่ได้เสื้อแขนยาวกับนี่กระเป๋าพร้อมเดินทางแล้วค่ะ พร้อมที่จะลุยนะคะ You not wear your boots. Can wear this one.
No, you're not able to go for a walk.
All right, okay.
You're not allowed to go for a walk up there, I don't think. There's a restaurant up there.
Restaurant up there.
Go up and have a cup of coffee or something.
Okay ครับ Then go toilet as well.
No, you can get a toilet as well.
<laughs> ไปดื่มกาแฟกับเข้าห้องน้ำนะคะทุกคน บรรยากาศ เห็นไหมคะ บรรยากาศข้างบนนู้นก็มีน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งนะคะทุกคน นี่บรรยากาศ อันนั้นมันอะไรไม่รู้พัดลม โอ้ดูทุกคน บรรยากาศสวยสุดๆเลยนะคะ คุณสามีเดิน เดินไปแล้วนะคะทุกคน Honey, honey อันนี้ก็จะเป็นเวลาบอกที่เราจะ อันนี้ what time, what say the time go for?
That's for buses.
Or for the bus? อ๋อรถบัสนะคะ The bus come pick up people in here, yeah?
I take them back to Aviemore.
All right.
You know the toilet?
Oh, look.
You know the toilet?
Oh, yeah.
In there then.
That one.
In there, aye.
Okay. อันนี้สำหรับเด็กนะคะ เด็ก เด็กเขามาเที่ยว โอ้ cannot see.
Can't really see anything.
โอ้ ทุกคน บรรยากาศสวยมาก
Yeah, there's the railway goes all the way up there.
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนู้นนะคะ ตอนเที่ยงนะคะ เราซื้อตั๋วแล้วนะคะ We buy ticket already, yeah?
Mm-hmm.
So then we gotta go that one and the train
See the train away at the top there?
the road up there, go to up there.
And it goes all the way up, aye.
Alright. นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะนั่ง โอ้ I see the train coming, look. เห็นไหมคะทุกคนมองไม่เห็นเลย มองไม่เห็น มันแดด จีมองไม่เห็นนะคะทุกคนแต่เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปบนนี้นะคะ พาขึ้นไปบนนี้นะคะทุกคน นี่ จุดที่เราจะพาไปนะคะทุกคน เด็กๆเขาเล่นอะไรกันไม่รู้ เป็นยังไงคะทุกคนทุกคน จีพาทุกคนมาเที่ยวนะคะ เดี๋ยวเรารอชมกันนะคะว่าจีจะพาขึ้นไปบนนู้นนะคะทุกคน แต่ไม่รู้ว่ามันจะสวยแค่ไหนนะคะ <laughs> จีก็ตื่นเต้นเหมือนกันเดี๋ยวครั้งแรกที่จีมานะคะ เดี๋ยวจีพามาดูน้ำตกเล็กๆน้อยๆของสวยของงามก่อนนะคะทุกคน นี่ ทุกคนคะ เดี๋ยวรถไฟจะมารอรับพวกเราตรงนี้นะคะ เพราะว่าจีได้ buy ticket buy ตั๋วแล้วตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถบัสตรงนี้นะคะ รถไฟตรงนี้นะคะ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปนี่นะคะ รถบัสรถไฟ ตอนนี้เราก็เดินมาตรงนี้ก่อนนะคะ เดินชมรอบๆตรงนี้รอเวลาก่อนนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรางรถไฟ อันนี้ก็จะเป็นรางรถไฟที่เราจะไปกันนะคะทุกคน รอชมนะว่าข้างบนนี้จะสวยแค่ไหนนะคะ ครั้งแรกนะคะที่จีพาทุกคนมาเที่ยวนะคะ เดี๋ยวเรารอชมกันนะคะทุกคนนี่คือรางรถไฟแบบที่เราจะขึ้นไปบนเขานู่นนะคะ แบบยาวมากๆนะคะทุกคน ยาวมากๆ วิวข้างล่างก็สวย ตรงที่อยู่ตรงนี้นะคะ ใครมาแล้วจะมาซื้อตั๋วตรงนี้เลยนะคะ ซื้อตั๋วแล้วก็มันจะมีเวลาบอกนะคะว่าที่จีให้ดูตอนแรกๆที่จีเดินมานะคะ มันจะมีเวลาบอก แล้วทีนี้รถบัสรถไฟมันก็จะมารอเราตรงนี้นะคะ มารับเราตรงนี้ เดี๋ยวเราก็รอขึ้นไปนะคะ รอชม EP หน้าว่าจีจะพาทุกคนขึ้นไปดูข้างบนนู้นสวยแค่ไหนนะคะ ตอนนี้เราก็เดินเล่นเดินเล่นโตเตโตเตอยู่แถวนี้ก่อนรอเวลาก่อนนะคะทุกคน เดินขึ้นเดินลง เดินขึ้นเดินลงนะคะ เดินก็ต้องระวังด้วยนะคะ มันเป็นคล้ายๆกับว่า เป็นชัน มันชัน มันนี่นะคะ Honey, honey, this one look like a strawberry tree, no?
No.
No?
I wouldn't be able to grow up here.
Nothing. <laughs> นึกว่าต้นสตรอเบอรี่ What is it? We can
It's an old chairlift.
For the train for sit <laughs> You gotta safety for that as well, darling. Close, close, honey, close safety, yeah. No. <laughs> ของเล่นเด็กน้อย เอาไว้หัดนั่งพี่น้อง ของเล่นเด็กเอาไว้หัดนั่งนะคะทุกคน เห็นไหมนั่งสบายเลย นั่งสบายเลยนะคะ คุณผู้ชาย ปานนั้นเอียงก็โอนตาซ่า โอนตาซ่ากวยเฮาว่องนั่งตั้งนั่งอยู่ โอนตาซ่า ไป นี่เราก็เดินเข้ามาข้างในแล้วนะคะทุกคน เดินเข้ามาที่ใน โอ้ สวยมากๆ สวยมากๆทุกคน โอ้ แล้วก็เข้าแถวนะคะ สวยมากๆ beautiful เราเข้าแถวกันนะคะ นี่นะคะ เราก็จะมาขึ้นรถไฟคันนี้นะคะ เราก็จะมาขึ้นรถไฟแล้วนะคะทุกคน <laughs> มานั่งข้างหน้าเลยนะคะทุกคน นั่งข้างหน้าเลย We gotta come sit in the front when we can see the view. เรามานั่งข้างหน้าเราจะได้เห็นวิวสวยๆนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็มาขึ้นอยู่ที่ตรง รถไฟรถบัสแล้วนะคะ You want keep that?
I'll keep it there if you want. I don't think I need it because when you go up, you're going to get down anyway. So
All right. So when we out, we gonna have to use that one as well.
I don't think you need it again. But
เรารอนะคะ รอขึ้นเครื่องนะคะ เอ้ย รอรถบัสออก <laughs> We just waiting the bus go.
10 minutes yet.
10 minutes. เตรียมตัวไปแล้วนะคะ <laughs>
10 minutes.
10 minutes อีก10นาทีนะคะทุกคน อีก10นาที ทุกคนครั้งแรกที่จีจะให้คุณสามีออกกล้องได้ก็ตอนนี้นะคะ จีต้องสะสมทำคลิปไว้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราตอนนี้ก็รออีก10นาทีนะคะ ถึง10นาทีเดี๋ยวถ้ารถบัสออกแล้ว เดี๋ยวเรารอชมกันนะคะทุกคน ทุกคนเราเตรียมตัวจะออกเดินทางกันแล้วนะคะ ตอนนี้คนขับรถก็กำลังจะมา คนขับรถก็กำลังจะมาแล้วนะคะทุกคน นี่ตอนช่วงหิมะตกบรรยากาศสวย ไปยืนอยู่ตรงนู้น โอเคทุกคนเดี๋ยวเรารอชมคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวรอชม EP 2 นะคะ รอ EP 2 ที่เราไปอยู่ข้างบนนู้นนะคะ ว่าข้างบนนู้นจะสวยแค่ไหนนะคะ รอชม EP 2 กันนะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้จีขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะทุกคน ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Arissara Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จีทำคลิปต่อไปนะคะทุกคน ฝากด้วยนะคะ จีพูดเสียงดังไม่ได้คนเยอะมากเลยดูดิ คนเยอะมาก เย้ บ๊ายบาย